เครดิตเพจผู้แปล มังงะเทรนเซเตอร์ PS ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ
มาสักที คนข้างหน้านั่น ทุกคนระวัง คนคนนี้คลื่นพลังประหลาดมาก เกรงว่าคงรับมือไม่ง่าย เริ่มการต่อสู้ นี่มันบินได้ นี่มันยูเดมอนไร้คุณสมบัติ โจมตี กระจายตัว อย่าให้แมลงวันเหล่านี้ล้อมเราได้ ทุกคนระวัง อะ ตั้งแต่เราพ่ายแพ้ให้กับสมาชิกในสมาคมของพวกเจ้า เราก็ได้ตระหนักถึงความสามารถของยูเดมอนของเรา ในที่สุดเราก็ค้นพบความสามารถใหม่ วันนี้เราจะใช้เจ้าทดสอบความสามารถใหม่ของเรา ทักษะแยกร่างของเรา โจมตี ถึงพวกเจ้าจะกระจายตัวออก เราก็สามารถจัดการคนต่อคนได้ เรามาแล้ว เธอคนนี้แยกร่างออกมาได้จำนวนมาก ทุกคนระวังนะ ยูเดมอนและคุณสมบัติตัวนี้โจมตีไปแล้วไม่รู้จักตาย แล้วเราจะรับมือมันยังไง แถมยังน่ารำคาญมากด้วย จือจือทีมของพวกเราไม่สามารถรับมือกับเธอได้ เธอจงถ่ายทอดความคิดส่งข้อมูลไปขอความช่วยเหลือจากทีมอื่น รับทราบ ปลดปล่อยผีเสื้อราตรีทั้งหมดของฉัน ถึงแม้เธอจะมีร่างแยกเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่สามารถสกัดพวกมันได้ทั้งหมด ขอแค่มีสักหนึ่งตัวบินออกไปได้ก็มีโอกาสที่พวกเราจะหมดปัญหา ขอความช่วยเหลือ ก็สวยสิ จับตาดูเราเอาจริงให้ดีล่ะ ระเบิด ผีเสื้อราตรีถูกฆ่าตายทั้งหมด จิตวิญญาณของจือจือคงสาหัสน่าดู ฮ่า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 ยังมีเหลือรอดอีกหนึ่งตัว อย่าคิดว่าจะหนีพ้น นี่มันผีเสื้อของจือจือนี่ ตามมาด้วยเหตุการณ์ระเบิดอยู่ที่นี่จริงๆ หือ พวกเราไปสนับสนุนกัน ทั้งหน่วยเตรียมพร้อมออกรบ